ก็โอเคนะครับผมก็ก่อนอื่นนะกราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube อีกเช่นเคย ก็วันนี้ก็บอกครับคนเดียว10 ไร่เดี๋ยวไปกับพี่เบาเนาะ พอดี จาน็อตแย่ครับใครแดกว่างั้นนะ เมื่อวานก็เกี่ยวครับเกี่ยว2 วัน 3 วันแล้วไม่ได้ถ่าย ไม่ค่อยมีเวลาครับเมื่อจะย้ายรถ เจ้าละ10 ไร่18 ไร่มั่งอะไรก็ว่าไปเลยเฉย เดี๋ยววันนี้ก็ไปกับพี่บ่าว2 คนครับแล้วก็อาจจะไปเช็คน้ำมันเครื่อง ของยายหมอนนะ10 ไร่เบาๆเผื่อๆก็จะกลับมา ปั่นนาให้อาจารย์รวมอีกครับ หมอจะทำใหม่ด้วยอะใจถึงอะ ใจถึงพึ่งได้อะ หมอมจัดเลยรถ ปกติปีใหม่ล้างนะไม่โหไม่ได้ล้างเลยหมดแต่เมา <laughs> แล้วผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้างานดีกว่านะของยายหมอน ก็เป็นข้าวเบอร์ 20นะครับผมสำหรับของยายหมอน ก็ถือว่าพอได้ครับ แต่ก็ ฝุ่นฟุ้งเหมือนเดิม ก็ผิวของเขานะครับผมตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยไม่เคยเกี่ยวเบอร์ 20นี่เจ้าแรก ผมว่ามันได้เนื้อดีมากนะ ขนาดมันแห้งมันแบบว่าเป็นเหมือนที่พวก5451เบอร์ 5เป็นอะ แต่เนื้อมันออกกว่านะได้อุ้มกว่า แต่น้ำหนักก็ไม่รู้ยังไงครับแต่มันจะดำๆเม็ดมันจะดำๆขี้รีบเยอะมากเลย เม็ดมันลายมันดำนะทุกคน ก็ที่10 ไร่รอไป2 อุ้มแล้วอะ ระดับ4 อุ้มนะจะว่าไป เกี่ยวมาแต่แบบว่าเบอร์ 5เบอร์5451อะไรเงี้ยมันก็แบบ มันมองก็เหมือนกันครับแต่ว่ามันไม่ออกเนื้อมันไม่ได้อุ้ม เอ้าทำอะไรวะน่ะ อ๋อเติมน้ำ หวานเจี๊ยบ มาแล้วจ้าอุ้มที่3อีกอุ้มไม่หมดอะ4 อุ้มอะ4 อุ้มหน่อยๆนะ โอ้ จับจัด ต้องปล่อยได้งานมาครับอาจารย์บอก3 อุ้มแต่อุ้มนี้ไม่ได้เกี่ยก็ถือว่าเต็มเลยนะเกือบจะนั่นเลยอะ ป๊าด 4 อุ้มอีกแล้วทุกคน โห 10 ไร่เกือบ 5 อุ้ม นี่ดูสภาพเขานะครับผม ข้าวเบอร์ 20 เนี่ยเห็นไหม เม็ดมันดำอะ เม็ดมันลาย เม็ดมันดำ นี่ แต่มันก็ได้อุ่มดีนะ แต่ไม่รู้ว่าน้ำหนักเอ้ย อะไรเอ้ย มันจะดีหรือเปล่า กำรวมมันคงไม่ได้ครับ มันแห้ง ดูฟงดูฟางนี่แห้ง เนี่ย แดงแห้งหมดเลย ข้าวหน้านี้ผมว่ามันจะเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปเกลี่ยให้เขาหน่อยครับ จะได้ไม่เสียเวลา ปวดเยี่ยว โอ้ย เป็นไง ฝุ่นฟุ้ง หมดอะ จมูกพังหมด กะให้อัดให้หมดเลยอะ จบเรื่องไป ตอนแรกแกเขาจะย่ำต่อนะ ผมบอกโห มันแห้งขนาดนี้ มันย่ำไม่ได้แล้ว จะเสี่ยงทำก็กลัวน้ำ เขาบอกก็ต้องวัดแล้ว ราคามันดีอะ ก็เหลืออันบนอันเดียวนะครับผม ถ้ามันสมบูรณ์เนี่ยโห ไร่ละเกวียนกว่าเลยอะ ความร้อนขึ้นเลย หม้อน้ำน่าจะตันครับ เรียบร้อยครับผม 10 ไร่ บ่ายโมงครึ่ง ซัดไปห้าอุ้ม โห สุดจริง เบอร์ 20 ครับ แต่ราคาน้ำหนักจะยังไงไม่รู้นะ ถ้ามันสมบูรณ์ดีๆนะ ผมว่าเอาเรื่องเลยนะ เบอร์ 20 เนี่ย ชื่อเขานี่สุดยอดเลยอะ ก็ กว่าจะกลับบ้านอะไรเสร็จก็เดี๋ยวจะไปปั่นนาให้จานรวมอีกนะครับผม แล้วไม่มีใครไปกับผมเลยอ่ะโอ้โห ว้าวุ่นหมด ไอ้น็อตก็ป่วยนะต่อยก็ไปหมดนะรุดก็ลอตเตอรี่ไม่ดี หมดกันครับทีมงาน ก็ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็ เดี๋ยวรอเขาไปขายครับรายละเอียดยังไงก็ แจ้งหน้า YouTube นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับผม